ก็อนุโมทนากับคุณจริยา ทำไมจึงอนุโมทนา เพราะว่า เราท่านทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จัก ความตาย เราก็จะเป็น ปุถุชนคำว่าปุถุชนหมายถึงอะไรก็หมายถึงผู้ที่ มีกิเลสเป็นปึกแผ่น มีกิเลสที่แน่นหนา รวมแล้วว่ามีกิเลสทั้งแน่นหนาและเป็นปึกแผ่น ถ้าเป็นอันธพาลปุถุชนก็คือผู้ที่มีทั้งกิเลสแน่นหนาเป็นปึกแผ่นแถมตาบอดด้วย อันธะแปลว่ามืดมนภาละแปลว่าอ่อน เหมือนเด็กอ่อนที่ตาบอดมืดมน อันนี้คุณจริยาได้ฟังพระธรรม ได้เข้าใจพระธรรมก็คือได้รู้จักความตาย เพราะถ้าหากว่าเราไม่รู้จักความตายนี่ เราจะเป็นอันธพาลปุถุชน จะไม่อาจ มาสู่ความเป็นกัลยาณปุถุชนคือ ปุถุชนผู้ที่ มีความดีงาม มีความเห็นโทษของอกุศล มีความเห็นโทษของการเกิดการตายในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะอะไรเพราะว่า พระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงนั้น คือให้รู้จักความตายที่เกิดขึ้นในขณะนี้เดี๋ยวนี้ คำว่าความตายในที่นี้นั้นทุกคนไม่อยากได้ยินได้ฟัง แต่ความตายที่ว่านี้คือขณะเดี๋ยวนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็หมดไป ดับไปหายไปสิ้นไปไม่กลับมาอีกเลย ขณะใหม่เกิดขึ้นก็เป็นขณะที่เกิดดับแปรเปลี่ยน ไม่กลับมาอีกเลย ขณะที่ไม่กลับมาอีกเลยนั้นไม่คงที่อยู่อย่างเก่า ขณะที่เกิดดับหมดไปหายไปสิ้นไปไม่คงที่อยู่อย่างเก่านั้นคือไม่มีเราเข้าสัตว์บุคคลในนั้นเลย แต่ละขณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้ยินการเห็นอะไรแล้วแต่คราวนี้เรามีความเข้าใจเกิดขึ้นนี่ก็คือรู้จักความตายเข้าใจ